ไปเห็นแต่แม่ไง
สวัสดีค่ะ FC เกิดอะไรขึ้นที่บ้านน้องเคซี่นะคะ คือหลายคนแท้พากันมาเฮ็ดหยังพี่น้อง หมู่เจ้าพากันมาเฮ็ดหยัง หนูนะคะ บอกให้ช่างมาทำเล็บให้หนูนะคะ เกิดปรากฏการณ์อยากทำตามนะคะ ผู้ใดผู้นั้นก็คิวผู้นั้น ผู้นี้ก็คิวผู้นี้ เอาได้นวดได้เนิดกันแล้วลงไปวันนี้ โอ้ยนะคะ อันน้องบีเบอร์ก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็คุณแม่ เดี๋ยวแม่หนูก็กลับบ้านแป๊บนึงค่ะ ก็จะมาทำเหมือนกัน ก็ต่อคิวกันพี่น้องค่ะ นะคะคุณนะ ทำเล็บนอกสถานที่นะคะ ชุด 150 ค่ะ แต่ถ้าเกิดทำแต่เท้า 80 ค่ะ โอ้ย ถูกมากค่ะ ทำเลิศมากค่ะ เห็นไหมคะ ทำเลิศมากค่ะ หนูก็ทาสีแดงนะคะ มีการนวดกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง
แม่น ถ้าเห็นคนเห็นเลือดสิวิน แต่หนูก็วิน
พากันตกใจขึ้นมา เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาแล้วฮะนี่
เห็นเล็บเลือด
เอาอยากสวยเนาะ เอาแอลกอฮอล์ทาให้เราเด้อนาง อย่าทาสีนะคะ นี่คือต่อคิวกันนี่เพิ่นเอาไปต่อคิวกัน ทำอะไรคะคุณสวย น้องบีเบอร์ทำเสร็จแล้วใช่ไหม ทำไมน้องบีเบอร์ไม่ทำมือด้วย
ไม่ค่ะ มันไม่เงินออกอีก 100 หนึ่ง หาเงิน
สวยค่ะ คุณบีเบอร์นะคะ คุณเซ็กซี่ ถ้าเห็นรถ 10 ล้อน้องบีเบอร์ทำยังไงนะ
มันตกเตียงเลย ว่าหันกำลังหลับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆนะครับ แม่กับแม่มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ พอดีว่าแม่ก็เลยทำเล็บไปเลย เพราะว่าน้องเคซี่ให้น้องเขามาเฮ็ดเล็บให้นะคะ
เลือดจะออก
150 นะคะ เล็บตีนเล็บมือเธอแช่นานแล้วหนังจะดีมาก เอาน้ำมาให้เรากินเนี่ยแล้วเมื่อย ผู้บริการน้ำก็มานะคะ เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาแล้วมื้อนี้
ไม่ใช่ดอกจะมาเอาไม่ใช่ดอกขึ้นนางหลับ
กินน้ำแดง กินน้ำแดง
เห็นบอกเป็นคือพยาพล
แต่ว่าแม่ตาว่า
เป็นคือ
ไปหานางไปใส่ไปผู้เดียวนั่งสวด
พยาพลกับบรูโตงเสร็จแล้ว
<laughs>
พยาพลจะได้เอิ้นหาข่อยเอาบักแตงโมให้
เฮ็ดเล็บทาโดนติก็เลยวินวิน
บ่แม่น เราเห็นเลือดเรา
จักแม่ก็บ่
นี่มันหันหน้าเลี้ยง
เพราะว่าตั้งแต่เรา
นะคะ คุณแม่เพิ่นเป็นเบาหวานจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเล็บไปเฮ็ดเล็บมาก็คือจังสิเสิร์ฟๆไป เขาเจ้าเลยพากันตกใจ
แม่น
ต่อคิวทำเล็บบ้านน้องเคซี่ร่มรื่นนะคะ เห็นไหม บ้านน้องเคซี่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะนะ มีพัดลมมาบริการพร้อม อันนี้ก็แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าขายผัก คนนำต้นไม้นั่นเด้อนางนะคะ เห็นไหมคะ
ไอ้บ่ว่าขีดตุ่ม
แล้วก็จะคิวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะคิวต่อไป ต้องแช่ไว้จ้ะ ต้องแช่ไว้โดนๆ มันจังเลิศ
แล้วว่ายังมีการถามเขาอีกว่าผู้ใดเป็นหยัง
เออ ข่อยก็งงเด้ใหญ่บัดนี้
บ้านน้องเคซี่ร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆค่ะ
เป็นอีหยังว่าซั่นวะ
เจ้าก็ได้เนาะ
ร้อนมากนะคะ บ้านน้องเคซี่ร่มรื่นนะคะ เลยไม่อยากตัดต้นไม้ออก เพราะว่ามันร่มรื่นนะคะ ถ้าตัดก็คือไม่ร่มค่ะ ดีที่ตัดต้นมะม่วงออกแล้ว มันเห็นไหม มันเกิดใหม่ มันก็เป็นอุ้มอุ้มสวยงามมากค่ะ
นั่นละก็แม่นไอ้แค่เอายาดมให้จังไข้แม่
ตาขาวโอ
โลพอดีแล้วค่ะ ฉลาดตื่นจากเตียง
ยาดมหนูมันเลิศตัว น้องปีโป้กับ
โอ้ยแม่มึงนั่น
น้องปีโป้กับน้องมีอ้วนก็เย็นนะคะ ฮัลโหลปีโป้ ฮัลโหลมีอ้วน ฮัลโหล ฮัลโหล อีอ้วน
ยายนั่งไปนั่งมายายละว
เอ๊ะ จักแล้ว
พอแล้วลูก พอแล้ว
จักแล้ว
แม่สอบ เมื่อแม่สิบอกให้ยืน One stop stop one stand up stand up โอเค one one อ่ะ stand up ก่อน อ่ะ stand up one two three four five six น่ารัก
อันนี้ยังมากันยายมาก
เดี๋ยวนะพี่เบิร์ด รถมา ทำ ทำ ทำเร็วๆ ทำ เฮ้สิ
แล้วก็ตื่นขึ้นมา
เลิศ อีบีเบอร์กับเซต อีบีเบอร์กับเซตเบิร์ด อีบีเบอร์กับเซตอยู่เบิดมือ
ซื้อมากันนางหลับก็ว่าเว้ากันปกติก็สิได้หาข้าวให้กินปกติ กินข้าวดีๆ เว้ากันปกติ
สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าหนูก็กวาดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูพิจารณาว่าข้างบนจะไปตัดตรงไหนอีก ไม่อยากตัดแล้วค่ะ เพราะว่ามันร้อนแดดค่ะ เพราะว่าร่มนี้จะร่มมากๆนะคะ ร่มนี้จะร่มมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ห่มแห้งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามน้องเคซี่ บ่มีหยังค่ะ สัพเพเหระเด้อจ้า เพิ่นบอนะคะ เราพาไปดูน้อง พาเพอ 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 พาเพอ
เอาแล้วแม่การเถอะเนาะ
เล่าสิไว้ไปว่าหันนี่เนาะ
ไม่ ดอกเห็นเลือดเยอะไม่ได้ ขนาดออกแค่นิดเดียวนั่นแหละ
แม่น เพราะว่า
เฮาบ่ได้ยินเลยเสียงตัว
บ่ มันเป็นใจเต้นตึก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  เวลางัดเวลาหยังมันสิเป็นใจเต้นตึกตึกอยู่ สวัสดีทุกท่านนะคะ มีเบอร์โชว์อ่อยผู้ชายเหรอลูก นะคะ
น้องจะไว้ตาย เขาเจ้าสิบ่ว่า
เออ กูก็สิตกใจอยู่ล่ะ เข้าใจอยู่ แต่ว่าเราบ่เป็นหยังดอก
มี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 
ใหญ่ อันว่าหันว่าแม่คนตายบ่จังซี่เด้แม่ เขาบอกให้เจ้าจังซี่ซะ เสียเจ้าอยู่เฮือน
มันตาย มันตาย ตายยังสิหยิบท่านคนสิ
เป็นไงสถานการณ์เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เอ้ย
ทำเล็บไปสิไว้ไปเลยพี่น้องคะ ตายเลยพี่น้อง
คนสิตายนี่แม่
ผู้เป็นช่างกะสิว่าจังซี่หลายแค่
ไม่ได้
แม่กูเฮ็ดเล็บกูมีประวัติ
ตามองนี้มันคือ
ไม่หรอก แม่ดอกเห็นเลือดแน่ๆเลย
ทูทูอันแม่
แต่ว่ามันเล็บ
เจ้าของอะนะ
แม่เล็บยายมันน่ะนี่
เล็บมันเงื้อ
สวยค่ะ มาที่นี่นะคะ ทั้งอิ่มก๋วยเตี๋ยว ทั้งได้ความสวย
อ๋อ แม่ก็บ่รู้สึก
น้องบีเบอร์ก็ไปยืนอ่อยนะคะ น้องบีเบอร์กำลังจะไปขอสัญลักษณ์นะ ปีโป้อะไรลูก เป็นอะไรลูก เอ๊ะ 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 ปีโป้ ปีโป้ ถ้ามีรถ 10 ล้อมา ปีโป้ก็จะไปขอสัญลักษณ์นะคะ น้องบีเบอร์ทำแต่เล็บ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ปีโป้ ปีโป้ทำไหม เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
นั่นแล้วแม่ก็ตาลอยขาวปวดหัว
สำหรับคลิปนี้ เออ เหยียบน้ำ
บัดนี้นี่หนูหอกว่าเอาแม่
เพราะว่าบ้านหนูมันร่มนะคะ หนูเห็นไหมคะ มันร่มมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เมื่อเช้าก็เปลี่ยนน้ำปู่แล้วนะคะ
อันเย็นก็เอาสำลีให้เซ็ตแอลกอฮอล์ปรุงเสร็จมาเย็นก็เลยไปทานเลยเป็นบอลกระโดด แม่ดอกก็อยู่ปกติ เออ ก็อยู่แบบปกติ
เอา ก็เลยเอามืออุ้มไว้คือจั่งเพิ่นสินอนหลับไปเลยจังซี่นะ
เออ อยู่สิแม่ ข้อยก็สังเกตว่าหัวคืออยู่สิแม่ หัวเราแม่
หนูทำแล้ว
ใช่ก็ว่าเอากันไว้ เขาก็ลืมข้าว
เอ้า กันว่าน่ะ เราก็เลยเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวว่า
เนี่ย
อันเราเฮ็ดอีหยังอยู่น่ะว่าซั่นนะ ก็เดี๋ยวเบิ่งอะตากัน
ว่าเราเฮ็ดเล็บดีว่าซั่น
คิวต่อไป คิวต่อไปพี่น้อง
ก็บอกให้ยายฟังอยู่ดี ยายเดี๋ยวมันต้องออกเด้ คือบอกตั้งแต่รอบแรกว่าเขาสิเว้าแม่ เขาสิเว้าพื้นลูกพุ่นแล้ว เขาสิเว้าพื้นแม่อยู่ติ เขาสิว่าอีเฮ็ดเล็บเฮ็ดแม่ใหญ่นี่ตายใช่ไหม
ช่างทำเล็บนะคะ ทำลูกค้าตายช็อกค่ะ เพราะว่าทำดีมากใช่ไหมทีเดียว
ทำจนเป็นลมเลย
เฮ็ดจนเป็นลม ก็สิว่ามันก็สิงัดคักงัดแน่ ก็เจ้าก็สิเว้าได้แม่เว้ย เฒ่าปานนี้ก็สิไปเฮ็ดเล็บ ก็จะเว้าพื้นเฮา ก็สิบ่ดังปะโถ เว้ย หนูสิได้เฮ็ดเล็บบ่
เฮ็ดเล็บบ่ จาก 150 สิว่าเป็น 1,500 หมดติคะ ดังแฮง
อาการลมมันก็สิเป็นลม
แม่ก็บ่ใส่สติซะเลย
เพราะว่าบ่แม่นลมหรอก ค้างไว้เลย
หนูตื่นหนูว่าแม่นลาวสวอยพุ่นแล้ว
ไปเลยเนาะ
การที่จะทำเล็บต่อคนต่อไปก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนนะคะ แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
อยู่ย้ายย้ายอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ FC
ยายก็เอาคนยายคือสิสวอยไปนอน หนูก็ตื่นพร้อมหนูคือกันกับเสียออกดังกว่าไอ้ขี้